เจสสิก้าทำไมทำกับพี่แบบนี้
อัครเดชอุ้ยเธอเป็นอะไรเนี่ยร้องไห้ฟูมฟายใหญ่เลยมีอะไรปรึกษาฉันได้นะ
ไม่เป็นไรครับพี่สองตอนนี้ผมไม่อยากคุยกับใครอยากอยู่คนเดียวตามลำพังครับ
อ๋อได้งั้นฉันไปละ
แม่ พี่สองใจเย็นครับไม่ง้อไม่ยืมผมหน่อยเหรอครับ
อ้าวก็เธอบอกว่าเธออยากอยู่ตามลำพังว่าแต่เป็นอะไรละจ๊ะอัครเดช
ไม่มีอะไรหรอกครับผมทะเลาะกับน้องเจสสิก้านิดหน่อยผมเลยไม่มีอารมณ์ไม่อยากคุยกับใครเลยครับอยากอยู่คนเดียว
อ๋อแต่ถ้าเธอมีปัญหาเรื่องความรักเนี่ยนึกถึงฉันนะปรึกษาฉันได้ตลอดเลยนะ
ปรึกษาพี่สองเนี่ยเหรอ
ใช่สิ
ตัวเองยังเอาไม่รอดเลย
อะไรนะ
ไม่มีอะไรครับ
คุณผู้ชมคะคำว่าอยู่คนเดียวลำพังเนี่ยในภาษาเหนือเนี่ยนะคะเขาพูดว่าอย่างไรเดี๋ยวไปเรียนรู้ในภาษาถิ่นบ้านเรานะคะแต่ตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนค่ะ ภาคเหนือมีพายุฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งและมีลมกระโชกแรงบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่บริเวณจังหวัดเลยชัยภูมิขอนแก่นภาคกลางมีพายุฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งและมีลมกระโชกแรงบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง40%-60%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงวันที่ 6 เมษายนประเทศไทยจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและฝนตกหนักบางแห่งรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบริเวณภาคเหนือด้านตะวันตกของภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคใต้ตอนบนขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฟ้าผ่าในขณะที่เกิดพายุฤดูร้อนไว้ด้วยค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเรานะคะคำว่าอยู่คนเดียวลำพังในภาษาเหนือเนี่ยของอู้จะได้เดี๋ยวไปเรียนรู้กับพี่เจมส์ชมพูนุช
คำว่าอยู่คนเดียวโดดเดี่ยว ภาษาเหนือจะเรียกว่าอยู่คนเดียวกกงก ยกตัวอย่างนะคะ เป็นโสดมาเมินอายุกว่า 40 ป่าย เมื่อมีไผอยู่คนเดียวกกงก ก็หมายถึงว่าเป็นโสดอายุตั้ง 40 กว่าแล้ว ไม่มีใครเลยมองไปทางไหนก็อยู่คนเดียวค่ะ
ขอบคุณพี่เจมมากเลยค่ะได้เรียนรู้ภาษาเหนือเพิ่มอีกหนึ่งคำแล้วนะคะคุณผู้ชมคะลำปางที่ว่าหนาวเนี่ยยังไม่หนาวเท่าอยู่ลำพัง หมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายค่ะ